สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่ช่องโปรโมชั่น Ford เนาะวันนี้นะคะก็เนมี Next Generation Ford Everest Sport ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแพ็ค B นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตัวแพ็ค B เนี่ยในรุ่น Everest Sport คันนี้เนี่ยบางคนบางท่านลูกค้าบางท่านก็แบบว่ารอคอยมาก็อาจจะมีคอมเมนต์ว่ามัน ไม่คุ้มหรือว่ามันดีไม่ดียังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะคะสำหรับแพ็ค A หรือ B เนาะโอเค ในเรื่องของส่วนความรู้สึกอันนี้ก็เข้าใจนะคะว่าแบบเราจองแพ็คนี้มาจะได้แพ็คนี้แต่จริงๆความคุ้มค่ามันคุ้มมันคือตัวเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ ลูกค้าที่ทำเรื่องจองไว้ก็เริ่มทยอยรับรถ แล้วก็ส่วนลูกค้าที่จะจองใหม่นะคะ ก็สามารถจองเข้ามาได้เลยกับเนะนะคะ ที่ช่องโปรโมชั่นแล้วก็ add ID Line ไว้อยู่ด้านล่างเนาะเดี๋ยววันนี้นะเนจะพามาชมนะคะ ของลูกค้าท่านหนึ่งเนาะที่เขาจองแพ็ค A มานะคะ แล้วก็ รับรถแล้วนะคะ ก็จองกันมาประมาณน่าจะประมาณ 6 เดือนนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหลังจากที่เขารอกันมานานเนี่ยเขาแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ก็พามาชมกันเนาะ สำหรับคันนี้นะ ก็เป็นตัวสีตัวรถเนี่ยเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็แรปหลังคาดำนะ แล้วก็ใส่แม็ก KMC แล้วก็เป็นยาง BF ค่ะ นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในแต่ละจุดกันเลยนะคะ วันนี้ก็ใส่กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า FORD แบบนี้ตัวหนังสือสีดำ ตรงนี้จะเป็นงานสีดำนะคะ แล้วก็พร้อมไฟ ไฟตรงนี้จะเป็นไฟ LED นะคะ เป็นสีเหลือง ลูกค้าก็ส่วนใหญ่จะใส่สีเหลืองนะ แต่มันก็มี2แบบให้เลือกคือสีเหลืองกับสีขาวนะ ส่วนด้านบนเนี่ยตัวหนังสืออะคริลิกเนี่ยในรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขามาจากโรงงานติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านล่างเนี่ยตรง กันชนนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าสปอร์ตเขาจะมีสีดำเป็นดำเงานะคะทำดำเงามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลย เขามีเซ็นเซอร์นะคะ เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นะคะ มีทั้งหมด 4 จุดนะคะ กล้อง 360 องศาเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนกระจังหน้าเนี่ยเขาก็จะถอดกล้องเดิมมานะ แล้วเขาไปใส่ตรงนี้ก็คือสามารถเสียบปลั๊กใส่ได้เลยนะคะ ในส่วนของ ไฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟเดิมจากโรงงานนะคะ จะเป็นไฟ C cam นะคะ จะเป็นไฟตัว C นะคะ ในรุ่นนี้พร้อมไฟ daytime running light นะ แบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกมาให้นะ ในรุ่นนี้นะคะ ตัวรถสีบรอนซ์เงินเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะเผื่อลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ดูสีขาวไว้แล้วคิ้วมันยาวเนาะก็สามารถดูเป็นสีทางเลือกไว้ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าสีบรอนซ์เนี่ยจริงๆไม่ค่อยได้รีวิวนะคะ เพราะว่าคือเรารีวิวรุ่นไหนลูกค้าก็จะจองรุ่นนั้นไม่เยอะบังเอิญเรารีวิวสีขาวมุกไปไงก็เลยแบบ ได้ยอดจองสีขาวมุกมาแล้วก็รอกันค่อนข้างนานเนาะเดี๋ยวลูกค้ามาดูสีบรอนซ์เนี่ยไม่แพ้สีขาวมุกเลย แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มสีขาวมุก 12,000ด้วยนะนี่ค่ะ สีทางเลือกสวยด้วย ต้องบอกว่าคิ้วล้อนะคะนี่จะเป็นงานพ่นสีนะ เป็นสีดำเงา พ่นสีคิ้วล้อสีดำเงานะคะ แล้วก็ ยางนะคะของเขาเนี่ยวันนี้เนี่ยทำใส่ยาง ลูกค้าบอก request บอกว่าอยากเปลี่ยนยางนะคะ ก็แนะนำเป็นยาง VF นะคะ ก็จะเป็นยาง all terrain นะคะ สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนนะคะ ดอกยางของเขาเนี่ยก็จะเป็นดอกยางแบบสไตล์ออฟโรดไว้สำหรับลุยนะคะ แต่ก็ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะเป็นแม็กของ KMC นะคะ เป็นสีดำลายก้านแบบนี้ก็ค่อนข้าง ดุดันเลยค่ะดุดันแบบไม่เกรงใจใครเหมือนเดิมนะคะฟอร์ดของเราเนาะในส่วนของซีรีส์วันนี้ก็ใส่เป็น 275 27555 นะคะ R20 นะคะอันนี้ไม่ได้ยกนะคะ ก็คือรถเดิมๆนะคะโช้คเดิมปีกนกเดิมนะ ในส่วนของแพ็กเกจ B เนาะที่เพิ่มมานะคะเขาก็จะมี ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ ระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วนะคะ รักษาระยะห่างรถคันหน้า ระบบช่วยเบรกขณะถอยหลังนะคะ ระบบหักพวงมาลัยนะคะ ขณะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะ ก็คือระบบช่วยหักพวงมาลัย ลดการเกิดอุบัติเหตุเวลาแบบลูกค้าแบบว่า ขับแบบจะออกนอกเลนอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะช่วยหักพวงมาลัยให้เข้าเลนได้นะคะ ตรงนี้ก็ครบครันเลยทีเดียวมาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะ โอเค เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันค่ะ ในส่วนของตัวสปอร์ตเนี่ย ตรงข้างประตูค่ะ เขาก็จะมีโลโก้คำว่าสปอร์ตมาให้ด้วย แล้วก็บันไดข้าง เขาก็จะเป็นสีดำนะ แบบนี้เลย ส่วน มือจับเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะเป็นสีดำเงามาให้จากโรงงาน กระจกก็เป็นสีดำเงา ในส่วนของครึ่งคันด้านบนนะคะ เป็นสีดำ อันนี้จะเป็นงาน wrap สติกเกอร์ค่ะ เป็นงาน wrap สติกเกอร์แบบนี้เลยครึ่งคันนะคะ ส่วนราวหลังคาเนี่ยมันจะเป็นสีดำมาแล้วนะจากโรงงาน เดี๋ยวขออนุญาตพาลูกค้าชมภายในรถกันนะคะ จริงๆต้องบอกว่าในรุ่นนี้เนี่ยที่ลูกค้ากังวลเนี่ยจะกังวลในส่วนของจอมากกว่านะคะ สำหรับจอเนี่ยก็ สำหรับจอเนี่ย เราจะเป็นจอ เดี๋ยวเราเป็นจอแบบไหนเรามาดูกันนะคะ นี่คือจุดที่ลูกค้ากังวล จอ 12 นิ้ว จอ 12 นิ้วตรงจอทัชสกรีนค่ะ จุดนี้ค่ะ จุดนี้ที่ลูกค้ากังวลนะคะ ที่ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามนะคะ ว่าไม่เอาจอ 10 นิ้วนะคะอันนี้จะเป็นจอ 12 นิ้วนะคะ บอกได้เลยว่าก็คือเป็นจอ 12 นิ้วตรงกลางนะคะ จอนี้ก็สามารถ sync กับโทรศัพท์มือถือนะคะ Apple CarPlay Android Auto นะคะ เชื่อมต่อ ในส่วนของ Navigator ฟังเพลงผ่าน YouTube ต่างๆได้นะคะ ในสิ่งที่อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เขาปรับเปลี่ยนมาจุดนี้ค่ะ จุดนี้ อันนี้จะเป็นจอ จอแสดงผลหน้าจอเรือนไมล์นะคะ จากเดิมเนี่ยแพ็ค A เขาจะเป็น 12 นิ้ว 12 นิ้ว ตอนนี้ก็คือเรามีตัวที่มันเป็น 8 นิ้วนะคะ ที่มันนานก็คือเราต้องปรับเปลี่ยนค่ะ ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนเนี่ย มันจะไม่ได้ตัวที่เป็นบวกแพ็คนะคะ อันนี้เราปรับเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วเป็นจอ 8 นิ้ว เป็นจอแสดงผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TFT เนาะ อันนี้ก็จะแสดงความร้อนต่างๆนะคะ ที่หน้าจอแค่นั้นเองก็คือใช้งานจากควบคุมจากพวงมาลัยนี้ได้เหมือนกันนะ นี่ค่ะ เป็นเกียร์ อัตโนมัติ 6 speed โทษที ค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ 6 speed พอแล้วค่ะ แรงแล้วก็ขับดีมากเมื่อวานมีไปส่งรถลูกค้ามานะคะ 2 คัน 3 คันเนาะที่เป็นจอง แพ็คมานะคะ มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ แล้วก็มีโหมดการขับขี่มาให้ด้วยนะ ทั้งหมด 4 โหมด เดี๋ยวลูกค้าดูที่หน้าจอนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ มีโหมดปกตินะคะ มีโหมดปกติ แล้วก็โหมด ประหยัดนะคะ แล้วก็มีโหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดป้องกันการลื่นไถลนะคะ ตรงนี้มีให้ครบ ในพวงมาลัยนะ พูดเร็วมาก พูดเร็วเพราะมันร้อนมาก พวงมาลัยจะเป็น multifunction ปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนี้ก็จะมี Cruise Control Adaptive Cruise Control Limit Cruise Control นะคะ พร้อมกับระบบช่วยเบรกทำงานคู่กัน ใช้งานโอเคมากๆเลยนะคะ เวลาแบบลูกค้าไปทดลองขับเนี่ย ลูกค้าจะชอบใช้ระบบนี้แล้วก็ให้เนสอนระบบนี้ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้คู่หน้าเลยนะเนี่ยปรับ 6 ทิศทางนะคะ แล้วก็มีระบบดันหลังให้ด้วยนะคะ โอเค คันนี้เขาจะมีเป็นพวก ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติมาให้แล้ว แล้วก็ในรุ่นแพ็คที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีไฟสูงเปิดให้อัจฉริยะด้วย มีระบบช่วยเบรกขณะถอยหลัง เวลามีแบบรถเวลามีรถ เวลาเราจะถอยหลัง เวลามีรถสถานการณ์คือ เวลามีรถขับมาแล้วเรากำลังถอยหลังอยู่เนี่ย ถ้ามีอะไรกีดขวางด้านหลังเนี่ย เขาจะเบรกให้อัตโนมัติ อันนี้มีในรุ่นของแพ็ค B นะคะ ก็จะมีเหมือนตัวท็อปที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อเลยค่ะ ไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ signature ฝาท้ายเขาก็จะเปิดเป็น ไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ในรุ่นของตัวสปอร์ตนะคะ ในส่วนของการปรับเบาะก็สามารถปรับราบได้ แล้วก็ ภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาก็มีเป็นสี เทางาช้างแบบนี้พร้อมแอร์ด้านหลังเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ แอร์เขาก็จะมีทุกจุดเลยนะคะ เย็นสบายถึงข้างหลังเลยสำหรับครอบครัวไหนนะคะ ที่ดูรถไว้นะคะ เดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ เดินทางเป็นครอบครัวนะคะ ก็ดูเป็น Ford แนะนำเป็น Ford Everest คันนี้จะได้ในส่วนของความปลอดภัย ได้ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่นะคะ เป็นรถที่ต้องบอกว่า เขาเรียกว่าเป็นการเก็บรายละเอียดทุกๆจุดนะคะ เพื่อให้การใช้งานและการขับขี่ของลูกค้าเนี่ย ค่อนข้างคุ้มแล้วก็ขับดีเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะด้านท้ายเขาก็จะมีไฟท้ายแบบ signature มาให้แล้ว มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ แล้วก็มีกล้องด้วย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ รอบๆคันกันเนาะ อันนี้ไม่ได้ติดคิ้วกันสาดนะคะ ก็มี ทำแค่สติกเกอร์ข้างบนนะคะ รอบๆคันก็โดยรวมแล้วค่อนข้างโอเคเลยนะคะสำหรับสีบรอนซ์นะ ที่เป็น ทำหลังคาดำ ทำหลังคาดำแล้วก็ใส่แม็กแค่นี้เองสวยงาม แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวกระจังหน้าแรปเตอร์ ที่มันแบบเข้ากับรถ Ford Next Gen ได้ดีเลยนะคะ ทีนี้แต่จริงๆลูกค้าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ แต่ว่าชอบดุเลยพอลูกค้าเปลี่ยนแม็กเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนกระจังหน้าด้วย แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ไม่ได้แบบ wrap ที่ wrap หลังคาแล้วไม่ได้เปลี่ยนแม็กก็ใช้เป็นกระจังเดิมก็สวยแล้ว เพราะว่ากระจังเขาก็เป็นดำเงามาให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเนขออนุญาตฝากไว้นิดนึงเนาะลูกค้าท่านไหนที่ชมคลิปอยู่ กดสั่งซื้อสั่งจองได้จากหน้าโปรไฟล์ของเนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนด้วยนะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ที่เนนำมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ร้อนแล้วเดี๋ยวฝนจะตกด้วยวันนี้อากาศร้อนมาก น่าจะ 40 องศาได้ สวัสดีค่ะ